ครับ
กับ
Friend of Longines ปีที่2แล้วเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เป็น Friend of Longines มาเป็นปีที่ 2 แล้วครับ ก็ปีนี้นะครับก็พิเศษมากๆครับ เพราะว่าทาง Longines ก็มาเปิดเป็น Longines Spirit Pop Up Store ที่ Central World ครับผมวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเปิดครับ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆให้มาช็อปกันเยอะๆครับ
จริงๆมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของโออยู่แล้วในความวินเทจอะไรยังไงคะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆนาฬิกา Longines เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของโอเพราะว่าโอเองเป็นคนที่ชอบนาฬิกาครับแล้วก็ชอบพวกเครื่องยนต์กลไกอะไรเงี้ยครับชอบรถชอบมอเตอร์ไซค์แล้วก็นาฬิกา Longines เนี่ยเป็น จิตวิญญาณของแบบว่านักบุกเบิกอยู่แล้วอะไรเงี้ยของการเดินทางของอะไรเงี้ยครับซึ่ง มันก็เข้ากับเราครับแล้วก็ช่วงนี้ Longines เขาทำนาฬิกาที่เป็น heritage ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันจะย้อนกลับไปในยุคก่อนๆครับก็ได้ใส่นาฬิกาที่แบบหน้าตาเหมือนในยุคที่แบบ สมัยก่อนเขาใส่กันซึ่งมันสวยมากๆครับ
ความ
เราถือว่าติดตัวเลยไหมเป็นเครื่องประดับที่ต้องติดตัวตลอดเวลา
ตอนเด็กๆไม่ค่อยครับแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เลยครับคือออกจากบ้านก็ต้องมีนาฬิกาครับเพราะว่าแบบเหมือนถ้าไม่เอามารู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ
ความพิเศษของที่นี่มันยังไงบ้างคะ
Pop-up Store ที่นี่
ความพิเศษของที่ Pop Up Store นะครับที่ Spirit Pop Up Store ที่ Central World เนี่ยก็คือจะมีนาฬิกา Longines ที่มาจาก museum นะครับจากพิพิธภัณฑ์ของ Longines ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่ง ได้เห็นโอ้มีโอกาสได้พาทัวร์ตะกี้นะครับซึ่งแบบนาฬิกาแบบสวยมากๆ สภาพดีมากๆ แล้วก็ ไม่ได้ง่ายๆครับที่จะออกมาจากพิพิธภัณฑ์เพราะเราจะเห็นนาฬิกาพวกนี้อยู่ในหนังสือต่างๆ มากกว่าไม่เคยเห็นตัวจริงเขาอะไรเงี้ยครับ
เชิญชวนหน่อยโอ้สำหรับแฟนๆ Longines จะได้มา
คนที่จะมาชมมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อยากให้มาที่
สัมผัส
Central World นะครับที่งานของ Longines นะครับSpirit Pop Up Store ของ Longines นะครับที่ Central World เพราะว่า ในงานเนี่ยก็จะมีนาฬิกาแบบเก่าๆ แล้วก็จะมีนาฬิกาใหม่ๆ ที่แบบว่าเป็นทำแนวย้อนนะครับเป็น Heritage เยอะมากแล้วครับซึ่ง วันนี้ผมว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 6 เดือนนะครับก็รีบมาเลยครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่พอ
อ่า
6 เดือนแล้วอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วครับ
อ่า
แล้วก็ในงานก็มีแบบมีความรู้แล้วก็มี ความเป็นประวัติศาสตร์ของ Longines ของนักบุกเบิกของ
อ่า
Longines ด้วยครับ
อ่าฮะอ่ะย้อนไปต้นเดือนวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงบ้างครับปีนี้น้องโอ้
ไปนะ วันเกิดที่ผ่านมาโอ้
วันเกิดปีนี้ก็พาแม่ไปกินข้าวครับผมไปทานข้าวกับแม่ครับ
ยังคงเป็นความเรียบง่ายมาตลอดเวลาสำหรับวันเกิดเรา
ครับผม
เออ
ก็ ช่วงนั้นก็ถ่ายละครด้วยครับแล้วก็ว่างอยู่ไม่กี่วันครับก็เลย มีโอกาสก็เลยไปใกล้ๆครับก็ไปกินพาแม่ไปทานข้าวเฉย
จริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นวันพิเศษหรือยังไงขนาดไหนไหมคะสำหรับโอ
ก็พิเศษครับก็เป็นวันที่แบบพิเศษสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็เห็นไปพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ ถือพวงมาลัยไปไหว้แม่นิดนึงครับ
ปกติเราทำแบบนี้ทุกปีเลยไหมคะกับการแบบไหว้คุณแม่อะไรแบบเนี้ย
จริงๆก็ ไม่ได้ทุกปีครับแต่ถ้านึกได้ก็จะทำครับ
อย่างผู้ชายหลายคนก็จะแบบเขินๆหน่อยในการที่จะแบบกราบคุณแม่แสดงความ
ผมก็เขินครับแต่ก็ต้องทำครับพี่เพราะว่าเราแบบโอ้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะถ้าเราไป แบบเรา ผมว่าคือเขาบอกว่าเคยมีคนสอนผมว่าคือพระที่บ้านสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเราต้องไหว้แม่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คือแม่ก็มีแต่สิ่งดีๆให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแม่ก็อวยพรด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออตก
แม่ให้พรว่าไงโอ้
แล้วถ้าแม่โชคดีแม่อาจจะให้ตังค์ด้วย
แม่ให้พรว่าไงปีนี้โอ้
เออตก
แม่ก็บอกให้โชคดีให้แบบว่าให้แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มีกำลังในการแบบทำงานต่อไปอะไรเงี้ย
ขอพรอะไรให้ตัวเองไหมโอ้อะ
แสดงว่า
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับอยากให้แม่อยู่กับเราเป็นนานๆอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเอง สำหรับปีนี้
สำหรับผมอะครับ
อ่าฮะ
ผมก็มีอยู่เรื่อยๆครับพี่ก็เป็น จะเป็นอะไหล่รถเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ของขวัญผม
ไม่ต้องรอ
อ่ายังชอบอารถเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เออกับคนรู้ใจเรา
ไหนอ่า
ครับ
จันจิเขามีอะไรให้ไหมคะ
กับเจเจได้มีไปฉลองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาก็มีครับแต่ว่าเหมือนเขายังไม่ให้เลยครับใช่ครับ
อ่ะทวงไม่ทวงไหม
ผ่านมาละสองเออ
ต้องทวงแล้วนะ
เขากำลังประดิษฐ์ประดอยอยู่ผมไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
แสดงว่าเป็นของที่เขาจะทำเขาด้วยตัวเองเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเขาเป็นคนชอบทำอะไรเอง
คือเขาบอกเราไว้ว่าเอ้ยจะมีแต่กำลังทำอยู่หรืออย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกรอไปก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็รอมานานแล้วเนี่ยตอนนี้จะหมดเดือนแล้วเนี่ยครับพี่
เออจริงลุ้นไหมคะว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นอะไรหรือว่าพอรู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับเขาจะเป็นคนชอบแบบ handmade อะไรเงี้ยชอบทำด้วยตัวเอง
แสดงว่าเขาเป็นคนใส่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆการซื้อมันง่ายกว่าแต่ที่เขาเลือกที่จะทำเองอะ
อาใส่ใจรายละเอียด
ใช่ครับแต่บางทีซื้อก็ได้ <laughs> ล้อเล่นคือเขาเป็นคนแบบชอบทำแบบนี้ครับแบบว่าเป็นคนแบบชอบทำเอง
แต่เราไม่ได้ขออะไรใช่ไหมว่าพี่อยากได้อันนี้อันนี้อันนี้
เออ
ไม่ได้ขอครับ
เออแต่ที่เขา
ช่วงหลังๆมีเจอกันบ้างไหมโอ้
เจอครับเจอบ้างครับ
เป็นไงบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็น้องเขาถ่ายละครครับผมโอ้ก็ต่างคนต่างยุ่งครับ
ได้อ่านที่เขาเขียนอวยพรในไอจีไหมหลายคนรู้สึกหวานมาก
แบบขอบคุณที่มีแบบพี่โออยู่บนโลกวันนี้อะไรอย่างงี้
โลกนี้ที่โลกนี้มีพี่โออยู่บนโลกใบนี้
โอ้โหครับผม
<chuckles>
เห็นแล้วครับพี่
ตอนที่อ่านแล้วรู้สึกยังไงคะ
เป็นไงเราเขินไหม
ก็ดีครับก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
เออ
เราเม้นกลับว่าไง
ฮะ
เราเม้นกลับว่าไง
ครับ
ขอบคุณครับอะไรประมาณนี้นิดหน่อยครับ
<chuckles>
เออจริงๆจริงๆคู่เราก็ยังคงเป็นความไม่หวือหวาไปเรื่อยเรื่อยๆอย่างนี้
เออ
ครับ
มันดีใช่ไหมคะพี่โอ
ดีครับพี่
เออแต่ว่าแฟนๆรู้สึกว่าอยากเห็นเยอะ
ครับ อะไรนะพี่
อย่างความรูปคู่อ่ะก็ยังไม่เคยแบบเห็นแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออพวกพี่อย่างเงี้ยอยากเห็นเยอะๆอยากเห็นแบบ
หรอพี่
ในความรู้สึกของโอมันคือมันยังไงคะมันไม่ใช่หรือมันยังไงคะ
ไม่แนวเหรอไม่แนวเรา
ไม่ได้ซีเรียสอะพี่ไม่ได้ว่าต้องเปิดอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก็เปิดนะเปิดแบบไม่เปิด
แบบ
คือเหมือนคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรยังไงแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบมาตอกย้ำด้วยรูปภาพอีก
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่มันจะไม่มีสักครั้งหนึ่งเลยเหรอแบบว่าเออสักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับผม
เออ <laughs> เออแล้วปีใหม่นี้ล่ะครับมี plan ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกันไหม
เออพี่
ปีใหม่นี้ก็ยังไม่มีแผนไปไหนเลยครับก็คงจะอยู่บ้านครับพี่ <laughs> ยังไม่รู้จะไปไหนครับ
อืม
ช่วงนี้อันตราย
อืมไม่ได้จะไปนัดไปเขาดงเขาดาวกัน
คงไม่ได้ไปครับพี่เป็นคนแบบว่ากลัวเขาดาว
ทำไมอ่ะ
ครับพี่
ไม่เที่ยวที่
จะเข้าดาว
กลัวคนเยอะกลัวคนเยอะ
ราชการ
อ๋อ
ตั้งใจจะเข้าดาวที่ไหนโอ้ที่บ้านเหรอ
ที่บ้านครับหน้าทีวี ครับพี่
<chuckles> จะมีใครเป็นเพื่อนเข้าดาวนะทีวี
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่อาจจะคนเดียว
อ่า
แต่เปิดปีใหม่แบบปีหน้าก็จะได้เจอผลงานโ
ใช่ครับก็เร่งถ่ายละครอยู่ครับช่วงนี้ครับ
ด้วยความลุคเปลี่ยนลุคตอนนี้แบบผมยาวอะไรเงี้ยมัน
เออลุคเซอร์
เออดูเซอร์เซอร์
ก็คือด้วย character ละครใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคนทัก
เป็นไงกับลุคใหม่
ดูแบบว่าดูเซอร์เซอร์ดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
มันก็อาจจะแบบอีกลุคนึงของโออะไรอย่างเงี้ย
คนก็จำไม่ค่อยได้ครับเดินไปไหนคนก็งงๆครับก็ดีครับพี่
เออ เออแต่คนเขาบอกไหมว่ามันก็ดูเท่ดีนะอะไรอย่างงี้ดูแบบว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง
เออ
ก็มีคนบอกครับพี่ก็มีคนชอบอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวโอ้เองล่ะถ้าสมมติว่าจบละครแล้วอยากจะ ไว้ไปเรื่อยๆไหมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่แน่ครับผมอาจจะไว้ถึงแบบ ตอน
อืมโอ้
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ไม่ครับพี่ก็ผมว่าคงตัดอะครับพี่
เออ
เพราะเรา ปกติเราชอบตัดผมสั้นครับพี่
อ๋อ
ใช่
คือมันจริงๆถ้ามันไม่ได้ด้วยละครมันก็อาจจะไม่ได้แบบ
ใช่ครับด้วยงานมากกว่า
งานละครปีหน้าแล้วมีผลงานอะไรบ้างสำหรับปีหน้า
เออปีหน้าก็น่าจะได้ชมคือเธอครับ
อืม
ครับผม
จะมีงานหนังไหมครับปีหน้าสำหรับโอ้เอง
มีครับมีครับแต่ว่ายังไม่รู้เดือนไหนครับ
อืมเป็นเรื่องอะไรยังไงโอ้สำหรับ
มันยังบอกไม่ได้
เรื่องเดี๋ยวรอบอกอีกทีแล้วกันนะครับผมใช่ครับ
เป็นเรื่องนี้คือถ่ายเสร็จแล้วหรือว่ายังไม่ได้
ถ่ายเสร็จแล้วครับถ่ายเสร็จแล้ว
จะเซอร์ไพรส์ไหม
มันจะเซอร์ไพรส์ไหมจริงๆอ่ะ
อาจจะเซอร์ไพรส์ครับ
ไม่ใช่หนังภาคต่อใช่ป่ะไม่ใช่ภาคต่อ
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับพี่ ผมก็อาจจะเซอร์ไพรส์ครับผม
โอเคนะจ้า
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ